สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวชนาภัทรค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทำต้มข่าไก่กันค่ะ เป็นแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราใช้อกไก่ค่ะ ในการทำต้มข่าไก่นะคะ ส่วนผสมก็จะมีเห็ดนะคะ ตัวนี้เป็นเห็ดฟางค่ะ แล้วก็มีน้ำกะทินะคะ จะเป็นกะทิแบบคั้นสดหรือกะทิกล่องก็ได้นะคะ มีน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ พริกแห้งคั่วนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของเครื่องต้มยำค่ะ ก็มีข่าตะไคร้นะคะ หอมหัวใหญ่มะนาวค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำอกไก่นะคะ มาหั่นก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ อกไก่วันนี้เราใช้ 400 กรัมนะคะ อกไก่เมื่อเราซื้อมาจากตลาดนะคะ ท่านผู้ชมต้องเอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าอยากจะลดความเหม็นคาวของอกไก่นี่คือล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ แนะนำเลยค่ะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของเห็ดฟางค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้เป็นเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า หรือว่าจะไม่ใส่ตัวเห็ดก็ได้นะคะ ต้มข่าไก่ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องต้มยำกันนะคะ ก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลยค่ะ มีตะไคร้นะคะ แล้วมีข่าค่ะ ส่วนตัวข่านะคะ ถ้าได้เป็นข่าอ่อนเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ข่าทั่วๆไปข่าแก่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ผ่ามะนาวเตรียมไว้เลยก็ได้นะคะ ใช้สำหรับปรุงรสค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ มะนาว น้ำมะนาวที่เราจะใส่ จากนั้นเรามาเริ่มตั้งหม้อกันนะคะ พอตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ต้มไปสักพักนะคะ ให้พอน้ำของข่าตะไคร้ออกอะค่ะ คือมีกลิ่นสมุนไพร กลิ่นของข่าตะไคร้ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พวกเห็ดฟาง แล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อไก่นะคะ เราจะยังไม่ใส่กะทินะคะ ต้มทุกอย่างให้สุกก่อนค่ะ พอน้ำเดือดเนี่ย ทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลืออีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ทำอาหารทุกครั้งนะคะ อย่าลืมชิมนะคะ ชิมรสชาติด้วยค่ะ พอชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมกะทิลงไปค่ะ แกเบาไฟลงนะคะ แล้วก็เติมกะทิลงไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กะทิของเราแตกมันนะคะ เราต้มพอให้น้ำกะทิเดือดปุดๆพอนะคะ ไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ เพราะว่าถ้าเดือดพล่านเนี่ยเดี๋ยวน้ำกะทิจะแตกมันค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบเปรี้ยวก็สามารถเติมลงไปอีกได้นะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายก็ใส่พริกขั่วลงไปนะคะ พริกขั่วนี่เราใช้มือนะคะ หรือว่าบุบๆให้มันแตกๆนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็เติมผักลงไปได้เลยค่ะ ผักนี่เราจะใช้เป็นผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักชีไทยนะคะ ต้นหอมผักชีนี่แหละค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ที่เราใส่ลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องครัวชนาภัทรค่ะ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวชนาภัทรด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ